โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ ต่อจากนี้ผมจะแปลเองแล้วนะครับ ผมก็ไม่รู้มาก่อนนะครับว่าถ้าเอาเว็บในอ่านในเว็บที่มันแปลไทยเขาก็ต้องอนุญาตเขานะครับ ผมก็จะแปลเองนะครับ อาจจะแปลไม่ดีตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะ เฮ้อ นายน้อยอายุเพียง 15 ปีเท่านั้นเองนะ แต่ถึงจะมียาและการรักษาที่ดีจากแพทย์ชื่อเสียงดังก็ตาม เขาก็ไม่ดีขึ้นเลย แม้แต่สวรรค์ก็ยังไม่สนใจเขา เอ๋โอ้พระเจ้า นะนายน้อย อะไรนะ อึนโฮของเราตื่นแล้วเหรอ ถูกต้องขอรับพี่เลี้ยงนางพูดอะไรไม่ออกและตกตะลึงจนหน้าเขียวไปหมดแล้วครับ แต่นางขอให้ข้าน้อยรีบแจ้งนายท่านโดยตรงขอรับ รีบไปดูกันเถอะให้ไวเลย นี่มันอะไรนะ ข้าคิดว่าได้ยินเสียงหญิงสาวกรีดร้องนะ เออ นี่มันอะไรเนี่ย ทำไมข้าถึงกลายเป็นแบบนี้ อ้าข้าไม่ได้เริ่มต้นด้วยการเป็นทารกหรือเด็กแรกเกิด ในการเกิดใหม่อย่างนั้นเหรอ ไม่ ทำไมกัน นี่มันอะไรภาพติดตาเหล่านี้มันผ่านเข้ามาในหัวข้า ใช่แล้ว นี่คือความทรงจำของบุคคลผู้เป็นเจ้าของร่างนี้งั้นหรือ เขาเกิดมาเป็นบุตรชายคนโตของผู้ปกครองเขตการค้าขนาดใหญ่นามซอนฮาจังและชื่อของเขาคือฮาอึนโฮ อึนโฮเขามีชื่อเดียวกันกับข้าเลย ไม่เพียงแต่ความแข็งแกร่งทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจของเขาที่อ่อนแอ ดังนั้นเขาจึงตื่นตกใจกับการเสียชีวิตของมารดาเมื่อปีที่แล้ว และหยุดการกินและดื่มไปนับตั้งแต่นั้น เอ๋ตาย ข้าผู้เป็นราชาแห่งด่านปีศาจได้มาอยู่ในร่างของไอ้บัดซบที่เสียชีวิตจากอาการเจ็บป่วยหลังจากการใช้ชีวิตอย่างอ่อนแอ ไอ้เวรตะขาคต โอ้ ข้ารู้สึกวิงเวียนเล็กน้อย ถ้าเจ้าอยากจะตายก็ตายดีๆสิฟะ อะไรที่ทำให้เจ้าต้องทำให้ร่างกายของตนมาถึงจุดนี้ด้วย นี่เป็นความผิดของข้าเอง ข้าควรแก้ไขกับเขาก่อนแล้วรองสถานการณ์แบบนี้ออกล่วงหน้า เฮ้ย เจ้าจะไม่เสียใจกับการตัดสินใจของเจ้าครั้งนี้แน่หรอ บ้าเอ้ย ต้องใจเย็นลงก่อน ตอนนี้ข้าเป็นเจ้าของร่างกายนี้แล้ว ข้าสามารถทำให้ร่างกายนี้แข็งแกร่งผ่านผู้พิทักษ์ธรรมชาติได้ ดังนั้นมันไม่ใช่ปัญหา มันไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ของผู้พิทักษ์ธรรมชาติ เพื่อให้ผู้ป่วยเป็นอาชญากรและทำให้กลายเป็นคนที่แข็งแกร่ง ก่อนอื่นต้องเริ่มด้วยการเติมเต็มกระเพาะของข้าให้เต็มเสียก่อน ในนี้มีอะไรให้ข้ากินบ้างไหมเนี่ย อึนโฮ เขายืนได้สองขาแล้ว เกิดอะไรขึ้นตอนนี้เจ้าหายป่วยแล้วหรือ สิ่งที่สำคัญคือเจ้าต้องเดินต่อไป แม้มันจะสายไปแล้ว เข้าใจไหมอึนโฮ ขอรับท่านพ่อ ท่านพ่อ ใช่แล้วอึนโฮ เจ้าจำข้าได้ไหม ผู้ปกครองที่แห่งนี้ฮาจินยูบิดาของเจ้า เอ๊ะ เสียงท้องร้อง พี่เลี้ยงไปหาอะไรมาให้เขากินหน่อยสิ เจ้าคราในเทน อย่ารีบและกินช้าๆ อาหารมนุษย์ เมื่อข้าเป็นปีศาจข้ากินมันเพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้น จากความรู้อยากกินของข้าแต่ว่ามันแย่มากเพราะมีรสขนม ข้ากินมันไม่ได้ ตั้งแต่ข้ากลายเป็นมนุษย์ข้าก็ไม่มีทางเลือกนอกจากกินมัน อะไรเจ้ากลับมาป่วยอีกรอบแล้วหรือ นี่มันคืออะไร มันคือโจ๊กที่ใช้เวลาเคี่ยวอย่างพิถีพิถัน กับผัดและเนื้อสลับละเอียดเจ้าค่ะ ข้าได้ปรุงรสมันเลยอาจทำให้ท่านไม่ถูกปาก แต่ถ้านายน้อยกินอาหารรสเค็มและมันขณะท้องว่างอาจทำให้ท่านป่วยได้ อร่อย ข้ากินมันได้มากกว่านี้อีกหรือไม่ โอ้ มันสุดยอดมาก เอ๋ เดิมทีอาหารมนุษย์มีรสชาติเช่นนี้นี่เอง ใช้ในการเริ่มต้นนี้ก็ไม่ได้แย่เลย วันนี้เป็นวันดีเพราะบุตรชายของข้าตื่นจากอาการป่วยแล้ว เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองข้าผู้ปกครองดินแดนแห่งนี้ขอดื่มให้แก่ทุกท่าน ท่านจางจงเจริญ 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 มีเสียงอะไรดังขนาดนี้กัน เกิดอะไรขึ้นงั้นหรือข้างนอกน่ะ มันคืองานเฉลิมฉลองเจ้าค่ะ นายน้อยลุกขึ้นออกจากเตียงได้แล้ว อะไรนะ พี่ชาย จบ